ค่ะ กำลังปลูกมะเขือส้มเล็กค่ะ มะเขือส้มเล็กกำลังเป็นดอกค่ะนี่ค่ะ ประมาณห้าต้นค่ะ ห้าต้น นี่ค่ะ นั่นก็โพดเทียนค่ะ กับแตงแตงร้านค่ะ ลูกใหญ่ๆนะสลับตำนะคะ ก็บอกว่าปลูกหลายๆอย่างมัน มันจะป้องกันศัตรูพืชได้สัตว์เด้ <laughs> ก็เลยลองดูค่ะเนี่ยกำลังสวยค่ะ นี่ค่ะ แตงท่อน ข้าวโพดเทียน ค่ะอันนี้จะปลูกขายค่ะหอมแบ่ง กำลังเพาะขายค่ะ กำลังเพาะขาย อันนี้ฟักทองค่ะ อันนี้ดอกคุณนายตื่นสายค่ะ อันนี้ก็จะเพาะขายค่ะ ต้นหอม หอมแขกค่ะ นี่ดอกคุณนายตื่นสายเพาะขายค่ะให้มันสวยก่อนเขาจะเอาไปขายค่ะ นี่ต้นหอมค่ะต้นหอมหอมแบ่งค่ะ นี่กระเทียม ต้นนั้นหอมค่ะไว้ปลูกกินดอกค่ะ อันนี้มะละค่ะผักไส้นะคะคนอีสานเนี่ยผักไส้ผักไส้ขมค่ะ อันนี้ถั่วค่ะถั่ว ถั่ว ถั่วลายทหารค่ะ วันนี้มาเอาหญ้าตรงนี้ ไฮไลท์ค่ะไฮไลท์ มะนาว มะนาว อันนี้ถั่วพูค่ะ กำลังจะออกอีกรุ่นค่ะ ถั่วพู นั่นอีกค่ะอันที่ใหญ่ อันนี้ปลูกอีกรุ่นหนึ่งค่ะถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว โอเคนะคะ